ค่ะ มันดูไม่เท่เลยอะ <laughs> มันดูแบบเท่ดีค่ะ มันดูแบบ มันไม่เท่อะ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่น <laughs> มีก็หลอกมีก็หลอกเข้ามาช็อตนี้เลย พี่พูดไปเรื่อยอ่ะ พี่บอกแล้วว่าแบบ เวลาง่วงๆอ่ะ มันไลฟ์แล้วมันดูไร้สาระดี เออ พี่อกหักทำไงดีคะ อยู่กับตัวเองครับ ทำตัวเองให้มีคุณค่า ทำในสิ่งที่มีประโยชน์กับตัวเอง ทำในสิ่งที่เราภูมิใจในตัวเอง หัวใจเราจะไม่ได้อยู่ที่เขาอีกต่อไป ทำแบบนี้เชื่อพี่ เดี๋ยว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 น้องจะไปวิ่งแต่หมาเยอะมาก ไหนบอกพี่หน่อยหนูวิ่งที่ไหน พี่ไปวิ่งสวนรถไฟพี่ไม่เจอหมานะ พี่เจอตัวเงินตัวทอง เฮียเกตคนเท่ใช่ไหมไลฟ์โค้ชท่านหนึ่งไม่ใช่สาระเรามาทีละหน่อย คุณน้องแป้งขอบคุณครับ ส่งดอกกุหลาบเป็นของขวัญชิ้นแรกให้พี่ และพี่เชื่อว่าชิ้นที่สองจะต้องมีต่อ คุณน้องแป้ง ชิ้นแรกดอกกุหลาบ ชิ้นที่สองจะเป็นอะไรเรามาลุ้นกัน เขาไปแล้วใช่ปล่อยเขาไปครับ เชื่อพี่ปล่อยเขาไป อย่าไปโกรธเขาด้วย พูดจริง ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปทำให้เขารู้สึกว่า เราเดินจากคนดีๆแบบคุณมาได้ยังไง นี่ทำแบบนี้เชื่อพี่ หล่อเกินหล่อแรงหล่อมาก เอ๊ะ อันเนี้ยคุณ N เอ็น ทู Car Wash Shop เนี่ย ชมจริงปะเนี่ย ผมหิวละ อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เขาต้องเสียดายเราสิ อ่า พี่มีประสบการณ์เหรอครับพี่เกตอกหักเหรอครับ ไม่เคยอกหักเลยวะอ่า หลอกนะหลอก เมื่อกี้พูดแบบแอ๊กแอ๊กนะ จริงๆแล้วหลอกเคยครับร้องไห้เป็นหมาเลยฮะ เคยนะครับ ตอนนั้นยังไม่พบคุณค่าในตัวเองไง ยังเด็กอยู่ อ่า เติมเหรียญไป เติมไป ไปเติมเหรียญไป ใครมีเหรียญก็เติมเหรียญนะ เออ ถ้ามีลู่วิ่งคงจะดีพี่ เชื่อพี่ ถ้าจะวิ่งอย่าให้ถึงขั้นต้องซื้อลู่วิ่งนะ ที่ไหนหมาเยอะเปลี่ยนที่ไปที่อื่น อย่าใช้หมาเยอะเป็นข้ออ้างในการไม่วิ่ง เชื่อพี่ เชื่อพี่ ถ้าไว้หนวดเขาเป็นพ่อพระเอกนะคะเออเดี๋ยวไปโกนเลย ไม่อยากเป็นพ่อ เขาคบซ้อนแล้วหนูจับได้ สวย ไม่เป็นไร แต่ไม่ใช่ให้อยู่ใช่ให้อยู่ต่อถ้าเขาไปต้องไปต้องปล่อยเขาไป
ต่อ ถ้าเขาปล่อยเขา
ถ้าโกรธเขา มันเหมือนเรานี่แหละเป็นคนทำร้ายตัวเองเพราะเราจะหดหู่ การที่เราโกรธเขาอาจจะไม่ได้ทำให้เขากินข้าวไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำให้เขาเจ็บการที่เราโกรธเขาคนที่เจ็บที่สุดคือเรา โกรธได้ไม่ว่าเป็นเรื่องปกติ แต่รีบหาย เชื่อพี่นะ เป็นไงสาระมาแล้วเป็นไง พี่หล่อมากเคยเจอตัวจริงนี่อ่ะทุกคนดูอย่างเนี้ยคุณปาปักกระเป้าที่เขาเลี้ยงแมวเนี่ยพี่หล่อมากเคยเจอตัวจริงเนี่ยคอมเมนต์ต้องคอมเมนต์แบบนี้นะนี่คือพลังบวกเชิงบวกนะ ส่งความรู้สึกดีๆให้ผมนะเออขอบคุณมากนะครับนี่ทุกคนเลียนแบบนะต้องเลียนแบบ อยากรวยแบบข้ามคืนต้องทำยังไงคะ ถ้ารู้วิธีแล้วบอกพี่ด้วยนะ เออ หล่อมากเคยเจอหลายครั้งงานบุญค่ะนี่นี่นี่ คุณลิซ่านี่ใจเบิกบานเนี่ยเห็นไหม ไหมบอกด้วยเห็นไหมว่าเคยเจองานบุญแสดงว่าอะไรแสดงว่าคนที่เขาเจอเขาหล่อมากแล้วเขาเจอที่งานบุญแล้วคุณลิซ่าเขาบอกผมแสดงว่าอะไรแสดงว่าคุณลิซ่าเขาเจอผมที่งานบุญหมายความว่าไงหมายความว่าผมไปทำบุญแล้วการที่ผมไปทำบุญหมายความว่าไงผมเป็นคนจิตใจดีถูกไหม เหนื่อยวะวันนี้ เดี๋ยว เฮ้ยพูดไปพูดไร้สาระแล้วคนน้อยลงว่ะทำไงดีวะ <sighs> น้องวาเฟียสวัสดีครับ คำพูด หล่อพูดยังไงก็หล่อ เฮ้ย ตาล้าไม่ไหวแล้วใช่ไม่เถียง หน้าพี่แบบควรนอน ใครเห็นหน้าพี่พูดอย่างนี้แหละพี่บอกแล้วเมื่อคืนพี่นอนดึก แล้วพี่นอนต่อไม่ได้พี่นอนไม่หลับ พี่ตื่นมาเก้าโมงแปดโมงครึ่งเก้าโมงอ่ะพี่นอนตีสามตีสี่พี่นอนไม่หลับ ช่วงนี้นอนเร็วซะด้วย เมื่อคืนทำงานไง พี่เกตลอยๆใช่ถูกต้องเลย วันนี้ของใหญ่ไม่มาเว้ย คุณแอ๊ะขอบคุณครับ หรือว่าต้องไปก่อนแล้วมาใหม่วะ เป็นไรนอนไม่หลับไม่ได้เกี่ยวกับนอนไม่หลับครับไปทำงานเมื่อคืนเมื่อคืนทำงาน นี่นี่หล่อจริงครับครั้งหนึ่งเคยได้เป็นยามหมู่บ้านพี่เฮ้ยจริงปะเนี่ยอย่าไปบอกเขานะว่าเราอยู่ที่ไหนอะขอบคุณมากน้องขอบคุณมากนะครับน้องแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วใช่ไหมก็ขอให้ได้งานที่ตัวเองรักนะครับขอให้ได้งานที่ตัวเองดีนะครับขอบคุณมากที่เคยดูแลหมู่บ้านพี่นะครับผมและขอบคุณที่ชมพี่นะน้องคนเพชรบูรณ์บ้านเดียวกันใช่แต่พี่ไม่ค่อยได้กลับบ้านคุณแอมกุ้งขอบคุณครับนี่สายเปย์ผมมาแล้วคุณแอมกุ้งเดี๋ยวรอดูได้เลยต้องมีของใหญ่ต้องมีอะไรที่อลังการผมล้อเล่นนะคุณแอมกุ้งนานๆผมก็มา live ทีแหละเออดูซิว่าจะเป็นยังไงนานๆมาทีอะเนาะเออโคตรง่วงเลยอะลุงเอลุงเอลุงเอมาเหรอคุณดอกบัวขอบคุณครับส่งกุญแจประตูสู่ฝันมาเย้พี่จะไปประตูสู่ฝันอะไรวะคุณฟุกขอบคุณครับลิ้นเหมือนพันกันนะไม่เอาอยากมาบ่อยๆเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยว <laughs> ง่วงแหละใช่ง่วงชาเขียวสักแก้วไหมไม่อยู่ชาเขียวตอนเนี้ยต้องอเมริกาโน่พี่เคสถูกหวยไหมไม่ได้ซื้อครับสวัสดีลองสืบฮัลโหล brother สวัสดีต้อง drip แล้วเหี่ยว drip ช้าส่วนตัวนะผมเป็นคนกินง่ายนะอเมริกาโน่ไม่หวานจะร้อนร้อนจะชอบกินเช้าเย็นจะชอบกินบ่ายๆและไม่เกี่ยงด้วยว่าของอะไรแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไปคาเฟ่มีคาเฟ่ใหม่นานๆก็อยากจะได้ลองกาแฟอร่อยๆในคาเฟ่สวยๆสักทีหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ต้องการพลังงานผมไม่เกี่ยงเลยอันไหนใกล้ก็อันนั้นแต่ขอให้เป็นกาแฟสดที่ไม่ใช่เป็นกาแฟกึ่งสำเร็จรูปเท่านั้นเลยแป๊บเดียวปี๊ดเลยดีดเลยอเมริกาโน่เพิ่มช็อตก็ยังเอาไม่อยู่เอาอยู่เชื่อพี่แต่ตาอาจจะไม่ส่งผลกับตาแต่ส่งผลกับสมองพี่เกตจะมาเที่ยวชะอมอีกเมื่อไหร่ช่วงนี้อ่าเดี๋ยวชะอมเดี๋ยวต้องไปนะเพิ่งไปมาเมื่อไม่นานวันนี้นะแอบมาเติมกำลังดื่มพอดีอ่าเห็นปะทำอะไรกันอ่ะวันอาทิตย์ไหนบอกหน่อยได้ไหมวันอาทิตย์ทำอะไรกันโหยหิวข้าวอ่ะแต่ไม่อยากกินข้าวให้ดูมีเอฟเฟกต์ท้องร้องปะวะโอ้ยหิวข้าว หิวข้าวอ่ะโอ้ย จะกี่ปีพี่เกตก็ยังหล่อไม่เปลี่ยน พูดจริงปะเนี่ย ชะอำไหมแหมเขาพูดถูกแล้วนะชะอมนะชะอมเขาเรียกว่าชะอมนะหนูลูก นะชะอำกับชะอมนะชะอำก็คือชะอำชะอำคือทะเลนะชะอมคือสระบุรีนะครับ หนูแอบเห็นพี่เกตที่ชะอมครับไปแอบเห็นได้ยังไงอ่ะหนูไปแอบเห็นพี่ได้ไงอ่ะ ฮะหนูลูก ชะอมไข่ ชะอมไข่จะถามว่าชะอมไข่คืออะไร คือผักชะอมนะ ที่ใส่เข้าไปในไข่เจียวแล้วเอาไปทอด ก็เลยเรียกว่าชะอมไข่ นะครับ ไร้สาระแล้วคนดูน้อยว่ะ คุณแอมกุ้งมาแล้วส่งรถตุกตุกมาขอบคุณมากครับ หาดใหญ่อยากเจอเออพี่ก็อยากไป ชะอมทอดแล้วราดไข่ทีหลังเหรอ อันนี้ไม่รู้ ช่องนี้สาระดีเห็นไหมนี่ทุกคนนี่นี่คนนี้นี่เห็นไหมคุณกิ๊กนี่เขาพูดดีนะเขาบอกสาระดี นี่พลังบวกเชิงบวกนะแบบนี้ ยิ้มให้หน่อยค่ะ ตาพี่ไม่ไหวแล้วอะ ทายสกอร์คุณเป้าเป้าเหรอคุณเปาเปาเป่าเป่าเป้าเป้าเหรอ ผมขอทายเลยนะเอาแบบ ถ้าให้ผมทายแบบตามความเป็นจริงเลยนะ ผมว่าเสมอ แต่ผมขอทายตามใจตัวเองแมนยูชนะ หนึ่งศูนย์ วันนี้อยู่ไหนคะ เอ่อวันนี้อยู่ที่สนามวิ่งนะครับ รังสิตอยากเจอพี่ คุณปูเป้เมื่อก่อนผมอะ รังสิตอะถิ่นผมรู้เปล่า เมืองเอกอะถิ่นผมเลยจริง น่ารักกว่าในจออีกคุณก้อยกุ้งเอ้ย อันนี้คือแบบ สบายๆไงในจอคือทำงานนะ ช่องนี้พลังบวกใช่อันนี้พูดจริงอันนี้อันนี้คุณแนนคุณแนนพูดจริงใช่ปะ <laughs> ผม อยากให้ช่องนี้เป็นพลังบวกครับ ผมอยากให้ทุกคนเข้ามาฟังพลังบวกเพราะว่าสาระมันจะมาเรื่อยๆแต่มาน้อยหน่อย ไร้สาระจะมาเยอะกว่าว่าช่วงนี้พยายามฝึกพูดอะไรที่มันไร้สาระฝึกพูดไปเรื่อยอยู่เขาบอกว่าคนไทยพูดไปเรื่อยแล้วผมเป็นคนไทยไงผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากพูดไปเรื่อยเก่งๆเออเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่ผม อ่านหนังสือค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่โอเคอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าแบบ ชอบศึกษาอะไรเงี้ย แล้วผมเป็นคนชอบอธิบายแล้วพอพูดเยอะๆปุ๊บผมรู้สึกตัวเองมีสาระเกินไปบางทีรู้สึกอันนี้พูดตรงรู้สึกแบบ เฮ้ย เราอยากไร้สาระเหมือนตอนเด็กๆอะ อูโน่เหรอต้องเรียนกับอูโน่อันนั้นน่ะไอดอลผมเลยนะ อูโน่ไอดอลผมเลยนะการพูดไปเรื่อยอะแต่ผมจะไม่เลียนแบบเขา รู้ไหมเมื่อก่อนผมก็ไม่กล้าพูดแบบนี้หรอกต้องขอบคุณ TikTok นะ I love TikTok นะที่ โหดูดิพอพูดไร้สาระคนลงเลยว่าคนน้อยลงอ่ะ คนแปดร้อยคนอ่ะคนน้อยลงอ่ะทำไมพูดไร้สาระแล้วคนน้อยลงอ่ะ คนอยากฟังสาระกันหรอ My God คนอยากฟังสาระกันหรอ อยากฟังอะไรสาระใครโทรมา ก่อนเดี๋ยวก่อนสักครู่ สักครู่สักครู่เดียว ผู้จัดการโทรมาแป๊บเดียวครับ คุณดอกบัวขอบคุณครับ ฟังได้ทุกเรื่องใช่ไหม เดี๋ยวขออีกสักห้านาทีเดี๋ยวผมไปแล้วขอสองแสนเดี๋ยวผมไปแล้วจริงๆทุกคนผมต้องกินข้าวเดี๋ยวผมต้องไป เจอครอบครัวนะฮะ เดี๋ยวต้องไปพบครอบครัวสักหน่อย คุณเอม่าขอบคุณครับ คุณเอม่าเข้ามาชมนะบอกพี่เกสสุดหล่อหล่อที่สุดขอบคุณนะคะ วันพ่อไม่ต้องรอห้าธันวาไม่ว่าจะวันอะไรฮะที่เป็นครอบครัวไม่ต้องรอตัวเลขเชื่อพี่ วันนี้เราจะถล่มกี่ลูกเฮ้ยอย่าไปพูดว่าถล่มเลย พูดตามความจริงนะไม่ได้คุยเราคงไม่ได้ถล่มหรอกเขาเก่งเขาดี แต่เราจะ มีโอกาสจบและยิงคมๆแล้วเกมรับเราจะไม่พลาดกันเองวันนี้ นะครับ โอเค ไปไปกันต่อ หล่อจริงแหละ น่าจะนิสัยด้วยนะอะไรอ่ะ คือยังไงหล่อจริงแหละน่าจะนิสัยด้วยค่ะ ด้วยคะ หล่อจริงแหละน่าจะนิสัยด้วยค่ะอ่าขอบคุณครับ เมาส์ก้าวหน่อยโอ้ย พี่เมาส์คนไม่ไม่เก่งนะก้าวน่ารัก หล่อนิสัยดีโอเคขอบคุณมากครับ ฝากความคิดถึงให้คุณยายโอเคอ่านดีๆนะคะพี่เกรซนี่ ทานอะไรหรือยังคะเดี๋ยวเดี๋ยวทานนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งขอสองแสนเดี๋ยวปล่อยผมไปกินข้าวแล้วผมไปนอนนะเดี๋ยวไปหาครอบครัวนะวันนี้ เมาแจ็คกี้โอ้ยเมาไม่เก่งอ่ะแจ็คกี้สวย หุ่นดี ตลก สดใสอ่ะจริง อยากให้พี่เกรซลง Miss Universe เนี่ยคนมาชวนให้ผมลง Miss Universe แต่ว่าผมรู้สึกว่า เฮ้ยเราแบบถ้าเกิดเราลงอ่ะ มันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองมันต้องฝึกฝน skill หลายอย่างผมเลยไม่ลงนะเออ คุยทันนางเหรอคะแจ็คกี้ไม่ทัน Watching from Nepal คุณโมนิก้าสวัสดีครับ สวัสดี from Thailand นะครับเมาไม่เก่งใช่ใช่ ขอดูตุน แมวหลับวันนี้ไม่อยากปลุกแมวอ่ะรู้สึกบาปให้ให้แมวนอนไป อืม ง่วงว่ะ กลับมาดูโลกหมุนรอบเธออีกครั้งเป็นไงคุณพอน่ารักมากใช่ไหมคุณเพลลิคุคือผมมาเล่นโลกหมุนรอบเธอผมได้แมวมาผมได้ตั้งชื่อแมวว่าพอนะ สวัสดีพระเอกของฉันขอบคุณครับที่ให้ผมเป็นพระเอกของคุณ พี่เกดดูใจขังเจ้าไหมโอ้ยขอโทษด้วยอันนี้ไม่ได้ดูจริงๆแต่ว่าผมชอบน้องพายมากผมเล่นกับน้องพาย น้องพายเล่นละครเก่งมากถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะเตรียมตัวดูละครของเราแต่ขอโทษจริงครับไม่มีเวลาดูละครเลย แต่ยังไงก็เชียร์ละครช่องสามทุกเรื่องนะครับน้องๆทั้งนั้นเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงเป็นพี่ๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีละไม่มีพี่ละ ขออนุญาตกด follow นะครับ ไอดอลจากนราธิวาสขอบคุณมากนะครับคุณอลัน กดเลยครับผมให้กดสิบทีเลย โหพี่เกฟไปเดินป่ากับอูโน่กับเซียนหลังคงจะการผมชอบมากเลยนะแก๊งนี้แบบ ตลกอะ แบบตลกธรรมชาติผมไม่ถนัดนั้นผมคงได้แต่หัวเราะอะผมเป็นคนเส้นตื้น ใช่ให้พวกพี่ๆเขาเฉิดฉายได้เลยผมแบบขอไปหัวเราะอย่างเดียว โอ้ยสองแสนแล้วโอเค พี่เกตขอทองฟรีหน่อยค่ะอ่าต้องซื้อนะทองนะแพงด้วยถูกกว่านี้ยังให้ฟรีไม่ได้เลยนะตอนนี้แพงขนาดนี้คงให้ฟรียากหน่อย ทุกคน เดี๋ยวไปก่อนนะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปหาครอบครัว นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะมาให้ฟัง ช่วงไหนที่ง่วงๆเพลียๆเดี๋ยวไลฟ์ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ด้วยใหม่ วันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับทุกของขวัญนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกทุกหลายๆอย่างเลย ครับผม นะฮะ ไลฟ์บ่อยๆนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเดี๋ยวเจอกัน เมื่อไหร่ไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าแต่ว่าได้เจอนอนเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวมาใหม่ ขอบคุณมากนะครับทุกคน วันนี้พักพอแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคืนนี้ต้องดูบอลแล้วพรุ่งนี้ต้องทำงาน